สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะครับ วิดีโอนี้ผมจะมาตอบคำถามเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่ง ที่เขียนมาประมาณว่ามีที่นาทำกินนะครับ มีสวนมีไร่ อยากจะเข้ามาเทรด อยากจะเข้ามาลงทุนบนตลาด Cryptocurrency แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะอยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นนะครับ ซึ่งก็เป็นปกติ ทำนาเขาบอกทำนาอยู่ตอนนี้มันร้อนมากนะครับ มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองนะ ก็จริงๆ กลุ่มคนที่มีที่นานะครับ กลุ่มคนที่เป็นข้าราชการเกษียณ กลุ่มคนที่ช่วงนี้อาจจะหาเงินไม่ได้เนี่ยนะและอยากจะหาช่องทางในการทำกำไรบน Cryptocurrency เนี่ย กลุ่มนี้เข้ามาในช่องผมเยอะมากๆนะครับ ช่องเรานี่นะเพื่อนๆเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ผมชื่อบอลนะครับ ส่วนใหญ่เราจะพูดถึงภาพรวมบนตลาด Cryptocurrency และก็ เน้นไปทางมือใหม่ นะครับ คือวิดีโอนี้ผมอยากจะคุยกับคนที่ เพิ่งเข้ามาในวงการ Cryptocurrency นะครับ ทุกคนมีลักษณะคล้ายๆกันนะเพื่อนๆ ที่ผมสังเกตนะ นะ คือตื่นมาเราอย่างแรกเลย เราดูอะไร เราดูราคา เราดูพอร์ต นะ ตอนนี้ราคาเหรียญมันเท่าไหร่ อย่างที่สองคือเราทำอะไร อย่างที่สองคือเราหาข่าว นะครับ เฮ้ย มีข่าวอะไร เฮ้ย เหรียญเรามีข่าวไหมนะครับ เหรียญไหนที่มีข่าวว่ามันกำลังจะไปดวงดาวอังคาร จะไปถึงดวงจันทร์นะครับ เหรียญไหนมีดารานักแสดงคนดังนักวิเคราะห์เข้ามาสนับสนุนนะครับ อย่างในกรณีของวิดีโอช่องเราก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นคุณอีลอน มัสก์นะ ก็เนี่ยวัฏจักรของชีวิตเรามันก็จะวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ดูข่าว เฮ้ยวันนี้ข่าวดีเว้ย เฮ้ยข่าวดีข่าวดีข่าวดี ซื้อซื้อซื้อนะครับ วันนี้ข่าวไม่ดีนะครับ เฮ้ยตายแล้วทำไงเครียดนะครับ ก็บางคนถึงกับ นะ คือ เทรด Crypto แต่โดน Crypto เทรดเราอะ่ะ เหมือนคำพังเพยที่เขาว่า กินเหล้าแต่อย่าให้เหล้ากินเรานะครับ คือแบบมันหลุดหลุดจุดนั้นไปอะนะเพื่อนๆนะเช่นกันกับ Cryptocurrency เราควรจะเทรด Cryptocurrency ไม่ให้ Cryptocurrency มาเทรดชีวิตเรา หลายคนปกติอาจจะเคยเดินออกกำลังกาย อาจจะเคยใช้เวลากับครอบครัว อาจจะเคยใช้เวลาดูหนังดูละคร แต่ตอนนี้กลายเป็นหาข่าวหาข่าวหาข่าว นะครับ ต้องการข่าวต้องการเก็บทุกเม็ดเลยนะฮะ ซึ่งถามถ้าถามผมส่วนตัวนะ ถามว่าจำเป็นจะต้องเก็บทุกเม็ดเลยไหม ไม่จำเป็นจะต้องเก็บทุกเม็ด ไม่จำเป็นจะต้องรู้ทุกอนูว่าเหรียญนี้มันมีการอัปเดตใหม่อย่างนี้แล้วเจ้าของโปรเจกต์วันนี้เขาไม่สบายเขาพักผ่อน วันนี้โปรเจกต์นี้มีการ hard fork โปรเจกต์นี้ soft fork โปรเจกต์นี้นะประเทศนี้เพิ่งแบนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเก็บทุกเพราะข่าว Cryptocurrency เนี่ย มันเยอะเหลือเกินเพื่อนๆ มันไม่รู้กี่เป็นร้อยแพลตฟอร์มที่จะมาพูดถึงทุกอนูของการเปลี่ยนแปลงในวงการ Cryptocurrency ทีนี้เพื่อนๆถาม เอ้ย แล้วจะลงทุนยังไงล่ะนะครับ เราเข้ามาเนี่ยเราแบบ เหมือนยืนอยู่ท่ามกลางคนเป็นร้อยเป็นพันเนี่ย เราไม่รู้จะทำยังไง เขาทำอะไรกัน เขาทำยังไงกันนะ สี่ step ง่ายๆเลยนะเพื่อนๆนะครับ ที่ผมแนะนำนะ ต้องขอเรียนนะผมไม่ใช่ที่ปรึกษาทางด้านการลงทุนไม่มีใบอนุญาตอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ใช่คนที่พอร์ตใหญ่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนนะครับผมยังทำคลิปในห้องนอนไม่ได้บนเรือสำราญหรือบนเครื่องบินส่วนตัวนะครับคือผมเนี่ยธรรมดาเหมือนคนชาวบ้านทั่วไปเลย สี่อย่างที่เราทำได้นะเพื่อนๆคือหนึ่งอะไร เลือก exchange ที่เราต้องการจะ ใช้ในการเทรด นะ basic เลยนะเลือก exchange นะครับ สองคือเลือกเหรียญที่เรามั่นใจนะครับอาจจะ หนึ่งเหรียญห้าเหรียญสิบ สิบเหรียญขึ้นไปนะครับสิบ Cryptocurrency ขึ้นไปก็ได้แล้วแต่นะครับ ถ้าใหม่ๆก็ไม่ควรเกินสิบประมาณนี้บน top สิบก็ได้ นะครับ อย่างที่สามก็คือการ dollar cost average การทยอยซื้อ นะครับอ่าวันนี้มันลงก็ทยอยซื้อหน่อย นะครับร้อย สองร้อยพันสองพันอะไรก็แล้วแต่ตาม สภาพการเงินของเรานะ แล้วส่วนที่สี่ก็คือการรอคอย นะครับจริงๆแล้วมันมีแค่สี่อย่างเท่านั้นเองเพื่อนๆมันมีแค่สี่อย่างเท่านั้นเองที่เราต้องทำในวงการนี้ เลือก exchange เลือกเหรียญ dollar cost average แล้วก็รอมันไป นะครับหลายคนว่าเฮ้ยมัน simple นะมันแบบแค่นั้นเองเหรอใช่ครับมันแค่นั้นเอง แล้วแล้วผมรู้ได้ยังไงว่ามันแค่นั้นเองอะนะครับ คือ ผมก็เอาข้อมูลจากคนที่ประสบความสำเร็จเพื่อนที่ประสบความสำเร็จ ที่เขาเทรดอยู่เนี่ย นะฮะ ซึ่ง ผมก็คุยกับเขาผมผมก็มีเพื่อนที่แบบว่าโอเคถือว่าพอร์ตใหญ่ๆจากพนักงานบริษัทมามีเงินถึงระดับหนึ่งเนี่ย เขาก็ทุกวันนี้ยังโทรมาถามผมนะเอ้ยมีข่าวอะไรบ้างนะครับนานๆจะโทรมาถามเอ้ยมีข่าวอะไรบ้างตัวนี้นะ ซึ่ง พอร์ตผมเนี่ย คือขี้เล็บเขาเลยอะ แต่ผมกลับมีความรู้มากกว่าเขาอะในเรื่องของข่าวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เฮ้ยเท่ากับว่า ไอ้ทุกเม็ดที่ผมพยายามเก็บไอ้ทุกสายข่าวที่ผมพยายามเก็บเนี่ยเฮ้ยมันไม่มีค่าอะไรเลยนี่หว่า นะครับเพื่อนๆคิดแล้วนึกภาพตามนะครับ บางคนที่เทรด Bitcoin ที่ผมรู้จักนะเพื่อนๆเขาไม่ได้ มีความรู้ลึกมากๆเท่าไหร่นะฮะ แล้วเขาก็ทำสี่อย่างที่ผมพูดเนี่ยเลือก exchange เลือกเหรียญ dollar cost average แล้วก็ถือไป นะฮะ หรือ คุณจะทำไงอะลงทุนตูมทำตรงกันข้ามกับคนรวยนะลงทุนตูมดูข่าวข่าวดีดีใจข่าวข่าวร้ายเสียใจ ใช้เวลากับการ มองในเรื่องของ Cryptocurrency ทั้งวันทั้งคืนเลยเดี๋ยวกราฟเดี๋ยวข่าวเดี๋ยวกราฟเดี๋ยวข่าวนะฮะ ถ้าวันนี้คุณจะลงทุน บนตลาดอสังหาริมทรัพย์นะครับ สมมุตินะยกตัวอย่างนะซึ่งผมมองว่าไม่ได้ต่างอะไรกันเลยเท่าไหร่มากในคอนเซปต์ของการลงทุนนะการเอาเงินไปทำงานเนี่ยนะ วันนี้ที่ดิน ทองทองในกรุงเทพเนี่ยยกตัวอย่างนะครับ เอกมัยทองหล่อสาทรเยาวราชอะไรเงี้ยคือ เราแทบจะพูดกันเป็นตารางนิ้วอยู่แล้วนะครับตารางวาเนี่ยมันตารางเมตรเนี่ยแสนขึ้นอยู่แล้วอะนะครับมันหลักแสนและหลักหลายแสนขึ้นอยู่แล้วคนที่อยู่ในวงการอสังเข้าใจดีนะฮะ ไอ้ตารางเมตรละหลักแสนเหล่านั้นเนี่ยเมื่อสมัยปู่สมัยย่าเราเนี่ยมันตารางเมตรละเท่าไหร่อ่ะมันก็นะฮะ ไล่ละหลักร้อยมากกว่าหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นในสมัยก่อนนะครับ แล้วถามว่าคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาจะไปมองมาเฮ้ยสงสัยไม่ทันแล้วอ่ะ นะสมัยปู่ผมซื้อ ไร่ละหมื่นเดียวเองนะตอนนี้ตารางเมตรละแสนผมจะเข้ามาทันได้ยังไงคือถ้ามองอย่างนั้นก็ได้นะครับ ถ้าคุณไปถาม นายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยบอกพี่ผมอยากจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยปีนี้ปีสองห้าหกสี่ผมอยากซื้อ ที่สัก สักไร่หนึ่ง นะฮะ แล้วผมจะขายในปีเดียวกันเนี่ย นะคุณคิดว่านายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาจะมองคุณยังไงเขาอาจจะไม่บอกคุณนะเขาจะมองคุณไงว่า ขายในปีเดียวกัน นะครับแล้วจะหาผู้ซื้อคนไหนมาจ่ายสูงกว่าคุณ มากๆล่ะ นะครับยกเว้นว่ามันจะมีการตัดถนนมีการอะไรเกิดขึ้นแบบอย่างด่วนนะครับ คือถ้าอย่างลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราก็ไม่ต้องเราก็มองไม่ได้ใช่ไหมครับว่าตอนนี้มันสายไปแล้วเราก็ลงทุนเท่าที่ตลาดมันเป็นไปอยู่ แล้วก็มองในลักษณะ สามปีห้าปีหรือมากไปกว่านั้น นะครับถึงจะ เห็นกำไรเป็นน้ำเป็นเนื้อนะครับเหมือนกับเนี่ยทุกวันเนี่ยบางเหรียญที่ผมถือเนี่ยผมคิดว่าผมไม่ได้คิดว่าจะขายคนปีนี้นะ คนที่ผมอยากจะขายเขาอาจจะตอนนี้เป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนอยู่ก็ได้แล้วผมอยากจะขายเขาในอนาคต ตอนที่เขามีเงินขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่า คือผมรู้ว่าไอ้วัฏจักร ในการของเข้าข่าวการออกการเดย์เทรดการลุ้นกับข่าวการมานั่งกังวลการมานั่งนอนไม่หลับอะไรเงี้ยนะครับคือ ซึ่งผมก็ยังเป็นอยู่ถึงระดับหนึ่งนะแต่ว่าดีขึ้นทุกวันแล้วถึงอยากจะมาแบ่งให้เพื่อนๆฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ย วัฏจักรเนี่ยมันไม่ยืดมันไม่ยืดยาวแล้วมันมันกินเรานะครับ Cryptocurrency มันกินเราเราไม่ได้กินมันนะ นะคือเราเข้ามาเนี่ยเราต้องการกินใช่ไหมเพื่อนๆนะครับเราต้องการกินเงินจากการเทรด Cryptocurrency อ่ะพูดกันตรงๆอ่ะใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราแบบ เนี่ยอย่างวันนี้ผมมี สองสามข่าวนะ ซึ่ง ผมอ่านเสร็จเนี่ย คุณซื้อ ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะขึ้นหรือเปล่า หรือข่าวไม่ดีที่ผมจะอ่านเนี่ยคุณขายผมก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะลงจริงหรือเปล่าหรือวันนี้มันจะลงจริงหรือลงตลอดกาลหรือเปล่าเช่นกันกับตลาดอสังหาริมทรัพย์มันก็จะมีอะไรข่าวเฮ้ยกฎหมายที่ดินเฮ้ยเปลี่ยนเฮ้ยตอนนี้ลดค่าเออค่าโอนเฮ้ยตรงนี้มีตัดถนนใหม่เอ้ยตรงนี้มีโครงการใหม่เข้าไปช้อนได้อะไรได้นะครับ มันก็เช่นกันอ่ะมันก็เป็นเสียงบนตลาดนะครับ เพราะฉะนั้น วิดีโอเนี้ย ผมอยากจะให้เพื่อนใหม่พี่ใหม่หรือแม้กระทั่งคนที่เข้ามาสักพักแล้วที่ยังมี mindset ที่ว่า เฮ้ยเราจะต้องเก็บทุกเม็ดเก็บทุกข่าวเราจะต้องตามทันเราจะต้องเข้าไปเทรดเราจะต้องตามข่าวดีข่าวไม่ดีเราจะต้องรู้ลึกไปถึงแก่นสารของมันเพื่อที่จะทำกำไร ตรงเนี้ย ผมว่าไม่ไม่ใช่เรื่องจริง ตรงนี้ผมไม่เชื่อนะครับผมรู้ว่า เราพยายามเดินทางสายกลางนะครับพยายามแบ่ง ชีวิตในการลงทุนของเราเนี่ยเป็นแค่ ไออย่างน้อยตอนนี้ถ้ามันมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเนี่ยนะครับลดมันให้เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันกับเงินในการลงทุนนะครับ ถ้าใครมีเงินแบบเก็บเกินครึ่ง อยู่ในพอร์ต Crypto เนี่ยเอ้ย คุณจะต้อง พัฒนาปรับแปลงปรับเปลี่ยนพอร์ตใหม่ในอนาคตนะครับจะต้องปรับเปลี่ยนพอร์ตในอนาคตเพราะว่ายิ่งยิ่งเรามีเงินเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครึ่งนึงเราก็ชีวิตเราครึ่งนึงเราก็อยู่ในพะวงนี้ละถ้ามากกว่านั้นเรายิ่งเข้ามาอยู่ในพะวงนี้เข้าไปใหญ่แล้วเราเขาจะจะเข้ามาอยู่ในวัฏจักรที่แบบเฮ้ยวันนี้ขายเอ้ยได้กำไรแล้วนะครับอ่ะพันสองพันหมื่นสองหมื่นแสนสองแสนนะครับอ่ะพรุ่งนี้เข้าไปอีกเฮ้ยมันขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะเข้าไปซื้ออีกอ้าวได้กำไรมันก็วนในนี้นะวนในวัฏจักรเนี่ยนะ ก็ เนี่ยคอมเมนต์เนี่ยนะผมผมอ่านแล้วผมบอกตรงนะผมเป็นห่วงคนที่เข้ามาลงทุนนะพูดตรงๆข้าราชการเกษียณคนที่มีเงินเก็บและในช่วงนี้มันเราไปช่วงที่หาไม่ได้อยู่แล้วธุรกิจมีแต่ปิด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 กันเป็นดอกเห็ดเลย นะครับทุกคนรอว่า ให้ไอเหตุการณ์โลกเหล่านี้มันกระจางไปแล้วจะออกไปทำเงินอีกนะครับซึ่งผมว่าสมมุติวันนี้เหตุการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้นเนี่ยทุกคนอย่างแรกเลยเข้าไปอะไรกระโดดหาธุรกิจทำหางานทำหาอะไรทำเนี่ยนะฮะ คนไม่มีตังค์นะเพื่อนๆพลังการซื้อมันไม่เหมือนเดิมนะทุกคนตอนนี้ใช้เงินเก่าเริ่มจะหมดแล้วบางคนหมดแล้วบางคนใช้ ใช้เงินจากการกู้ยืมอยู่ นะฮะเพราะฉะนั้น อีกนานเลยกว่าเศรษฐกิจมันจะเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะรักษาสุขภาพจิตของท่านให้ดีก่อนที่จะเข้าไปต่อสู้ในช่วงที่ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเนี่ย ผมว่าไม่ควรจะ หมกมุ่นกับตัวเองมากเกินไป นะครับ ถ้าผมมีข่าวเนี่ย นะผมบอกตรงถ้าผมมีข่าวว่าโอ้โหข่าวดีๆมาอ่านเนี่ยนะ คนก็จะเข้ามาดูเข้ามาตื่นเต้นเข้ามาอะไรด้วยนะซึ่งผมก็สนุกกับตรงนั้นไปด้วยนะ แต่ผมยอมที่แบบว่า ให้คนดูน้อยลงให้คนตามน้อยลงแลกกับที่ผมรู้ว่าคนที่เข้ามาดูช่องผมเนี่ย มีสุขภาพจิตที่ดี มองอะไรในระยะยาว ลงทุนอยู่ด้วยกันเป็นระยะยาวนะครับ ดีกว่าที่ ตื่นตูมทุกวัน เฮ้ย อันนี้ข่าวดี อันนี้ข่าวไม่ดี อันนี้เป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้ ขออภัยที่ผมวกไปวนมานะครับ อาจจะพูดซ้ำในบางเรื่อง คือผมไม่ใช่นักพูดหรืออาจารย์นะเพื่อนๆ ก็เห็นอยู่ผมเพิ่งทำ YouTube ได้ไม่นานนะครับ แค่เป็น ผู้ชายคน ธรรมดาที่เหมือนกับท่านเนี่ย มีเพื่อนสมาชิกบอกว่าอยากให้คุณบอลพูดถึงประวัติคุณบอลหน่อยครับครับ ก็อนาคตถ้ามีคนตามแบบหลักแสนเนี่ยอาจจะพูดนะฮะ อันนี้ในอนาคตนะจริงๆก็ ไม่ตื่นไม่ได้ตื่นเต้นอะไรไปกว่าชีวิตคุณนะครับ ปกติมากๆเลย ก็เอาละสี่อย่างนะหา exchange ที่ดี นะครับ จะเปิดสอง exchange สาม exchange ก็แล้วแต่กระจายไว้เผื่อว่า exchange หนึ่งมันมีปัญหานะครับ เลือกเหรียญที่เราดูแล้ว เออ เราฝากผีฝากไข้ได้สักห้า ห้าเหรียญก็ได้นะครับ แล้วก็ dollar cost average เข้าไป แล้วก็ใช้เวลารอสนุกกับมันนะครับ เวลาข่าวมาอย่าไปกระต่ายตื่นตูม ทั้งหมดนี้เป็นละครเป็นดราม่าเป็นสีสันของวงการ Cryptocurrency ไม่ต้องไปอินกับมันมาก ไม่ต้องไป ลึกกับมันมากนะครับ ชีวิตเราสำคัญที่สุด ถ้าสุขภาพจิตสุขภาพกายไม่ไปพร้อมกับสุขภาพการเงิน วันนั้นคือคุณเจ๊งวันแรกเลย เจ๊งวันแรกเลย นะครับ การ์ดอย่าตก กับทุกสิ่งในชีวิต ดูต่อไปครับผม